สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะฮะ
แซมครับแซมข้าวหลาม
มาดู
เดือดแห้ง
เสียแซมครับ
แซมข้าวหลามอยากแข่งเล่นครับ
ได้ได้เขาเขาเล่นยังไงเนี่ย
เอาก็ต้องเล่นมันเดี๋ยวมันเล่นเองมัน
โอ้ยมันนอกแต่ว่า ดูแซมวิ่งขับไมโครครับ พุทธาให้เป็นสางครับ
ตั้งเตะแล้ววะ
<laughs> เอ้ยเขาจะขึ้นได้บ่คือสั้นเถอะ โอ้ยคือบ่สวิงมาทางพี่ ตายตาย โอ้
เกือบคว่ำครับ
โอ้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  จงไงพี่น้อง เออเอาจงอางเข้าไว้เด้อ อู้ โมเมนต์งัดฝาขางแล้วสิ ตาย นี่ครับ พอมีไมโครครับแต่ว่าเป็นซ้ำนี่แหละครับลูกไส้
โอ้ยจะตั้งมึงเดียววะ โอ้ยไปหาใครก่อนรับไปแซ่บไป
โอ้ยเที่ยวถึงรถเลย <laughs> ครับ ซีโปครับ โอ้เห็นบาปรถเขาแต่ว่า ใส่หมองสั้นๆเลยครับ
อ๋อนะ อ๋ออะไรวะเนี่ย
ขอ ขอ
ไปนะ
โอ้คันใหญ่แบบนี้สบายเลยครับ กำลังลงขุดบ่นี่ซีเวีย
คุณบ้าน
ว่าจะขุดมือนี่คือขุดได้หลายเด้อ
โอ้คุณบ้านก่อนไป
อ๋อ
กำลัง ไปกันแล้วมา
อ๋อ
พ่อเลย
พอแล้ว
พ่อเลย ใหญ่พ่อ
โอ้ยอย่าว่าดุย
เอาไปจองบ่อไว้เนาะ
โอ้มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรครับ
แซมแซมพี่แซมพี่พี่ เออ ว้าว ว้าว
โอ้ย
บักคำดำนี่งงเลยวะไอ้เจ้าก็มาเจอเนาะ
<laughs> อ๋อ ครับ
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยแซมมือแซมเอาไปหาขายข้าวหลามเถอะวะ บ่คือดอกวะ เอาเสาเข้าไว้ในเด้อแหลง เดี๋ยวเสียวิ่งจะพาไปซื้อข้าวหลามต่อนะฮะไปขายข้าวหลามครับตอนนี้ก็ <coughs> เป็นหุ้นส่วนครับร้านข้าวหลามนะครับ เส้นสัญญาเป็นหุ้นส่วนแบ่งครึ่งนะครับ <laughs> ขายได้เท่าใดก็ปันพูดกันครับ เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ยเท่อะครับ
ก็หลอกครับ
เอา
เอา
เรียบร้อยเลย
ต้องดันปะเนี่ย
เดี๋ยวมาดูความแรงครับ เจ็ด อี ครับ เดี๋ยวมาดูความแรง เจ็ด อี ครับนี่ โอ้ แรงแรงแรงทีมงานนี้ Jo เจ็ด อี ครับสองร้อย ยี่สิบห้าแรง ก็แมทไปแล้วก็ ความแรงนี่เหลือๆครับ
เอาอีกวะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนึง
เอาอีกเที่ยวนึงทำหน่อย จัดรถ นี่ก่อนครับ มันตักเต็มแล้วมันสิแก่งนี่นี่ สามเที่ยวครับน่าจะเต็ม โอ้ งัดบึบงัดบึบเลยครับ หจก ข้าวหลามซิ่งโอ้ย <laughs> ห้างหุ้นส่วนข้าวหลามจำกัด <laughs> แมคโครกับว่าขับครับ หกล้อกับว่าขับครับแซมแลนครับ ถ่ายคลิปอย่างเดียวครับผม <laughs> รถไถกับว่าบายอีก โอ้ ปกตินี่ คันพ่อแม่มีอย่างนี่ลูกต้องเป็นนะครับ แต่ว่าแซมบ่เอาครับแซมสิไปขายข้าวหลามครับแซมบ่ เอ่อบ่ขับแมคโครกับบ่ขับครับหกล้อกับบ่ขับครับ สิไปขายข้าวหลาม
ไม่สันครับ โอ้ น่าเกลียดมากเลยอ่ะซุ่นกับมาเขาน้อยหนึ่ง ขอโทษด้วยครับเด้อ อุ้ย อู้แต่ตัวผมอยากได้แล้ว
ไปขายข้าวหลามดีกว่าปะ
ฮะ ไป
จะไปขายข้าวหลามดีกว่า
เออ
เนี่ยเนาะ
เบิ่งซาครับมันโค้งคือหรอ
ไมโครพ่อก็มีไมโครไมโครกับว่าของ
เออ
รถหกล้อกับว่าขับรถไถกับว่าบายอีก
โอ้ ย
น่าเกลียดอ่ะ
มาลักขับรถเขาครับ
อืม ไว้ไว้เป็นเป็นไงพวกมึงสิเป็นไง
อุ้ยนิ่ม
ยังนิ่ม
ฮะ
นมนะ
ใคร โอ้
ไป
อ่ะ
บุญไปกินเขา
มา ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้
นั่นเห็นบ่
เจอกันคลิป
เขาเอิ้นเขากินเขาเขามาถึงย่ำ
แม่เนาะ
ไปกินเขาแม่น
บ๊ายบายครับ
กินแล้วกัน
เขาหาคือเก่าแหละ
เดี๋ยวพา
อันนี้เพิ่นเอามาอย่างนี้เสียเบีย รถไถเนี่ย
เพิ่นรถเกียรติเลยของเพิ่นรถเกียรติเพิ่น
อ๋อ
อ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวผมต้องลาทีก่อนนะครับ รอชมคลิปต่อไปครับ กับแซมวิ่งครับสวัสดีครับ
โอ้สงสัยหิวเขาวะย่างออกหน้าหมูเลยวะ <laughs> เขาส่วนเลยเนี่ยซื้อ
อ่ากินกัน
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับบ่ได้ลงคลิปโดนกะ จะเฝ้าลืมกันครับ มาเยี่ยมมายามเสี่ยเบียร์มื้อนี้
ย่ำไหนก็ได้ดอกของหนักเลย
เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
คือต้อง